สวัสดีครับ นักเรียนโรงเรียนบ้านในผลชั้นป .สาม นะครับ วันนี้เรามาพบกับวิชาวิทยาการคำนวณนะครับเนาะก็เป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อคราวที่แล้วครูได้ให้การบ้านไปใช่ไหมเอ่ยนะครับ เป็นกิจกรรมใช่ไหมกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ การใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาเป็นยังไงบ้างนะครับ ครูได้เฉลยไปแล้วอีกรอบหนึ่งแล้วใช่ไหมเมื่อที่แล้วครูไม่ได้ให้การบ้านเพิ่มนะครับ ดังนั้นครูหวังว่านักเรียนป .สาม ทุกคนเนาะจะทำเสร็จนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับอะไรนะครับ ครูอธิบายอย่างละเอียดไว้ให้แล้วนะครับเนาะโอเค วันนี้เราจะมานะครับขึ้นหัวข้อ ใหม่นะครับ หัวข้อใหม่ ก็คือนะครับมีชื่อว่าอัลกอริทึมเอคุณครูรู้เปล่าว่าอัลกอริทึมนี้มันคืออะไรใครเคยได้ยินบ้างไหมเอ่ยนะครับ วันนี้ครูจะมาอธิบายให้ฟังว่าอัลกอริทึมนั้นมันคืออะไรนะครับ อ่ะเริ่มจากเรียนดูหุ่นยนต์นี้สิเขาพูดว่าอะไรเนาะเขาถามนักเรียนว่าอะไรอ่าสังเกตนะครับอ่านพร้อมกันนะครับ นักเรียนมีวิธีการอธิบายการแก้ปัญหาให้ผู้อื่นเข้าใจอย่างไรนะครับเอเขาถามนักเรียนว่านักเรียนเนี่ยมีวิธีในการอธิบายในการแก้ปัญหาให้ผู้อื่นเข้าใจอย่างไร อย่างเช่น เราจะอธิบายนะครับว่า ผึ้งเนี่ยจะเดินทางไปเก็บเกสรดอกไม้อย่างไรนะครับอ่ะเราก็ต้องมีอะไรลูกมีใช่ไหมมีขั้นตอนใช่ไหมก็คืออย่างที่แล้วนะครับ เราได้ทำไปแล้วเนาะอันนี้เราครูได้อธิบายไปแล้วใช่ไหมว่าเราจะมีขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถูกไหมลูก เราจะมีขั้นตอนนะครับ มีจุดเริ่มต้นแล้วก็มีจบนะครับทำไมเราต้องเขียนไอ้พวกนี้นะครับทำไมเราต้องเขียนนะครับ เพื่อ เมื่อคนอื่นมา อ่านหรือมาทำหรือมาเล่นเกมเกมนี้จะทำไมลูกจะได้ทำไม จะได้เห็นวิธีการแก้ปัญหาใช่ไหมว่ามันต้องแก้ปัญหาอย่างไร ต้องให้ผึ้งเดินไปหาดอกไม้ ให้ไปเก็บน้ำหวานตอนไหนอย่างไรใช่ไหมก็คือนี่แหละเขาเรียกว่าอัลกอริทึมอย่างหนึ่งนะครับ มันก็คือ การอธิบายนะลูกการอธิบายการแก้ปัญหาเป็นขั้นตอนถูกไหมมีเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าอย่างนี้นะครับอ่ะก็คืออัลกอริทึมนะครับ ก็คือคล้ายๆกับอัลกอริทึมที่เราจะเรียนในบทนี้เนาะ อ่ะเรามาอ่านความหมายกันดีกว่านะครับอัลกอริทึมเป็นขั้นตอนที่ใช้แก้ปัญหานะครับ ประกอบไปด้วยเป็นวิธีการเป็นขั้นๆนะครับ จนกระทั่งแก้ปัญหาได้สำเร็จ การแสดงอัลกอริทึมทำได้หลายวิธี เช่น การเขียนอธิบาย วาดภาพ หรือใช้สัญลักษณ์ อ่า เขาบอกว่าการอัลกอริทึมเนี่ยนะครับ เป็นขั้นตอนที่ใช้ในการแก้ปัญหาถูกไหม เป็นขั้นตอน นะอาจแสดงด้วยการเขียนเป็นขั้นตอนใช่ไหมลูก เป็นการอธิบายก็ได้ เป็นการวาดภาพก็ได้หรือใช้สัญลักษณ์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะอาจจะงงอยู่เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอันนี้แล้วกันครับตัวอย่างที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าถ้านักเรียนต้องการเดินทางจากประตูหน้าโรงเรียนไปโรงอาหารอาจเขียน อัลกอริทึมได้ดังนี้นะครับอ่ะดูเนาะมันเป็นยังไงอัลกอริทึม อ่ะเขาบอกว่าต้องการให้นักเรียนทำไมลูกเดินทางจากหน้าประตูห้องเรียนไปหาโรงอาหารประตูหน้าโรงเรียนอยู่ตรงนี้นะครับส่วนโรงอาหารอยู่ตรงนี้นะครับเขาให้นักเรียนเขียนขั้นตอนนะลูกการเดินทางไป โรงอาหารจากหน้าประตูไปโรงอาหารนะครับอ่ะเขาก็บอกว่าหนึ่งไปที่หน้าประตูโรงเรียนอ่าสองเดินตรงไปจนถึงอาคารที่สามถูกไหมลูก เดินตรงไปจนถึงอาคารที่สามถูกไหม จากนั้นทำไมลูกให้เลี้ยว ซ้ายถูกไหมเลี้ยวซ้ายเสร็จ แล้วก็ไงต่อลูก ให้เดินตรงไปจนถึงอาคาร ห้าถูกไหม จากนั้นห้าก็ทำไมลูก เลี้ยว ขวาเลี้ยวขวาเสร็จก็ไล่ต่ออีกเดินตรงไปอาคาร เจ็ดถูกไหมอาคารเจ็ดอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับอาคารเจ็ด ต่อไป ก็เดินเข้าไปใต้อาคารเจ็ดเราก็เดินเข้าไปใต้อาคารเจ็ดถูกไหม จากนั้นก็ทำให้ลูกถึงโรงอาหารนะครับ จากนั้นก็จบเห็นไหมมีเริ่มต้นก็ต้องมีจบนะครับเห็นไหมว่ามันเป็นขั้นตอนถูกไหมลูกมันเป็นขั้นตอนก็คือเป็นหนึ่งจนถึง ขั้นตอนที่แปดนะครับนี่เขาเรียกว่าอัลกอริทึมนะครับจาก แผนผังเมื่อกี้เราจะวาดภาพเห็นไหมลูกวาดภาพ แสดงขั้นตอนการเดินได้ดังนี้ถูกไหมเห็นส้มๆนี่ไหมเอ่ยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ย แสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาการเดินไปหาโรงอาหารถูกไหมลูกอันนี้เขาเรียกว่าการแสดงขั้นตอนแบบลำดับถูกไหมเป็นลำดับแต่อันนี้เป็นการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาแบบอะไร แบบรูปอะไรรูปภาพอย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมเขาบอกว่าการแสดงอัลกอริทึมเนี่ยทำได้หลายวิธีใช่ไหมเช่นการเขียนอธิบายก็คืออันนี้ถูกไหมลูกเขียนอธิบายเป็นขั้นตอนถูกไหมครับต่อไป จากการวาดภาพก็คือการวาดภาพคือการ วาดภาพแสดงเส้นทางใช่ไหมต่อไปหรือใช้สัญลักษณ์อ่าวันนี้เราก็จะได้เรียนสัญลักษณ์ว่ามันเป็นยังไงนะครับสัญลักษณ์แต่ละอันใช้อย่างไรอ่าต่อไปนะครับ มาแล้วนะครับสำหรับการแสดงอัลกอริทึมโดยใช้สัญลักษณ์นะครับจะต้องใช้สัญลักษณ์ที่เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับย้ำว่าเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับเราไม่สามารถดัดแปลงของเขาได้นะครับตัวอย่างสัญลักษณ์และความหมายของการใช้งานมีดังนี้อ่า คือคำว่าเป็นมาตรฐานเดียวกันเนี่ยหมายความว่าใครมาดู แผนผังที่ใช้สัญลักษณ์พวกนี้ก็จะเข้าใจไปในทางเดียวกันถูกไหมลูกเราจะมาเปลี่ยนของเขาไม่ได้นะครับอ่ะเรามาดูสัญลักษณ์แรกครับสัญลักษณ์ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแต่ไม่เหลี่ยมถูกไหมลูกสี่เหลี่ยมแต่เป็นมนมนด้านมุมใช่ไหม แทนความหมายมันก็คืออะไรลูกการเริ่มต้นถูกไหมลูกหรือจบการทำงานนะครับสังเกตนะลูกการเริ่มต้นหรือจบการทำงานหมายความว่ามันเป็นมันเป็นได้ทั้งเริ่มต้นแล้วก็จบการทำงานนะครับต่อไปสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมผืนผ้าเห็นไหมลูกสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันเหลี่ยมแล้วเห็นไหม ตะกี้มันไม่เหลี่ยมเห็นไหมลูกสังเกตนะเริ่มต้นมันไม่เหลี่ยมนะครับเนาะอันนี้มันเหลี่ยมเลยเรียกว่าสี่เหลี่ยมนะครับการแสดงความหมายนะครับก็คือการปฏิบัติงานหรือกระบวนการจำไว้ดีนะการปฏิบัติงานหรือกระบวนการนะครับอ่าต่อไป สี่เหลี่ยม อะไรเนี่ยสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนถูกไหมลูกสี่เหลี่ยมแบบคล้ายๆสี่เหลี่ยมรูปว่าวเออคล้ายๆสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับใครเคยเล่นว่าวบ้างลูกคือว่าวไหมมันสังเกตไหมว่ามันเหมือนว่าวไหมอ่ามันเหมือนว่าวไหมเออนะครับก็คือแสดงการ ตัดสินใจนะครับถ้าเห็นสี่เหลี่ยม เป็นรูปแบบนี้แสดงถึงการตัดสินใจนะครับเนาะต่อไป สี่เหลี่ยมแบบ อะไรลูก แบบโค้งๆทะแยงทะแยงใช่ไหมสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนนะอ่ะเนี่ยเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เอียงเอียงนะครับเนาะ แสดงถึงอะไรลูกการนำเข้าข้อมูลทางแป้นพิมพ์อ่าอันนี้จำไว้ก่อนนะ สังเกตนะครับทำไม สังเกตวิธีจำครับเขาบอกว่าเป็นการนำเข้าข้อมูลทางแป้นพิมพ์ใช่ไหม มันรูปร่างมันเหมือนแป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์ไหมลูกเออวิธีสังเกตเห็นไหมที่มีปุ่มเยอะๆเออนะครับมันคล้ายๆแป้นพิมพ์เลยใช่ไหมเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็เอียงๆอ่าต่อไปนะครับ เป็นวงกลมนะครับเป็นวงกลมเล็กๆนะครับเรียกว่าจุดเชื่อมต่อนะครับอ่า ต่อไปนะครับ เป็นลูกศรต่างๆใช่ไหมลูกลงขึ้น ซ้ายแล้วก็ขวาถูกไหม เขาว่ามันแสดงถึงอะไรลูกทิศทางการดำเนินงานนะครับอ่าอันนี้เดี๋ยวเรา พูดก่อนเดี๋ยวเราจะอธิบายเจาะอีกทีนะครับเนาะ การแสดงอัลกอริทึมด้วยสัญลักษณ์เนี่ยเขาเรียกว่าผังงานก็ได้นะครับผังงานนะครับแสดง ผังงานที่เป็นลำดับขั้นตอนนะครับ แสดงการทำงานที่เป็นลำดับขั้นตอนนะครับ ตอนแรกไปจนถึงอะไรลูกขั้นตอนสุดท้ายก็คือจะแน่ว่ามันมีเริ่มต้นแล้วก็จบการทำงานไม่ลูกเรียกว่าผังงานแบบเรียงลำดับ ผังงานแบบเรียงลำดับเนี่ย ก็คือมีหนึ่ง สอง สาม สี่เหมือนเมื่อกี้ลูกการเดินทางไปโรงอาหารนะลูกจำได้ไหมแบบเรียงลำดับคือมีขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถูกไหมครับส่วนผังงานที่ต้องมีการตัดสินใจระหว่างการทำงานนะครับเรียกว่าผังงานโครงสร้างแบบทางเลือกครับจำไว้นะผังงานที่มีการตัดสินใจนะครับการตัดสินใจ การตัดสินใจเนี่ยมันก็มีทั้งไม่แล้วก็ใช่ถูกไหมครับมีสอง มีสองเงื่อนไขถูกไหมเขาเรียกว่าผังงานโครงสร้างแบบทางเลือกนะครับเนาะจำไว้ดีๆนะคือเรามีทางเลือกนั่นเองนะครับจะไปใช่หรือจะไปไม่นั่นเองนะครับมีทางเลือก อ่ะคุณโยนเขาก็ถามอีกว่าเพราะเหตุใดการเขียนผังงานจึงต้องใช้สัญลักษณ์ที่เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับทำไมเราต้องใช้ให้มันเหมือนเหมือนกันนะครับลองเดาซินะครับที่ครูบอกเมื่อกี้ก็คือเพราะว่าอะไรลูกถ้าเราไปเปลี่ยนของเขาถูกไหมเมื่อคนอื่นมาอ่านของเราเขาก็จะทำไมลูก อ่านแล้วก็อาจจะงงๆถูกไหมว่าเอ๊ะทำไมสัญลักษณ์นี้ถูกเปลี่ยนถูกไหมทำไมอยู่ดี สัญลักษณ์ตรงนี้มาอยู่ตรงข้างในได้ถูกไหมแทนที่มันจะอยู่บนสุดหรืออันสุดท้ายถูกไหมครับดันมาอยู่ที่อื่นนี้ก็ไม่ได้นะครับเราจะเปลี่ยนของเขาไม่ได้เพราะว่ามันเป็นมาตรฐานเดียวกันเพื่อให้ทำไมลูกคนที่เขามาดูเนี่ยทำไมเข้าใจไปในทางเดียวกันนั่นเองนะครับใครมาดูแล้วก็เข้าใจเหมือนกันหมดนะครับไม่มีใครงงนะครับโอเค จากตัวอย่างการเดินอาหารไปเมื่อกี้นะครับอ่ะเราจะเขียนเป็นผังงานได้ดังนี้นะครับอ่าจำได้ไหมการเดินจากหน้าประตูไปหาโรงอาหารนะครับเขียนเป็นผังงานแบบ นี้นะครับได้แบบนี้ มาดูสีกรอบสีฟ้าอันนี้นะครับอ่า อ่ะนี่ครูบอกแล้วว่าสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ วงกลมอ่าสี่เหลี่ยมแต่มีมุมใช่ไหมลูกสี่เหลี่ยมแต่มีมุมนะครับ แทนสัญลักษณ์หมายถึงการเริ่มต้นหรืออะไร หรือจบการทำงานนะครับเห็นไหมว่ามันจะอยู่ตั้งแต่แรกจนถึงอะไรลูกขั้นตอนสุดท้ายถูกไหม เห็นไหมเริ่มต้นกับ จบถูกไหมครับอ่าต่อไป สังเกตนะครับมีอะไรเนี่ย ลูกศรครับลูกศรหมายถึงอะไรจำได้ไหมหมายถึง แสดงอะไรลูกแสดงทิศอะไรแสดงทิศทางการไหลของข้อมูลใช่ไหมทิศทางของข้อมูลนั่นเองว่าข้อมูลนั้นเดินทางไปทางไหนนะครับอย่างเช่น เริ่มต้นมามันก็ชี้ลงมาหมายความว่า ก็คือเริ่มต้นมาก็ให้มันเริ่มทำงานนี้เลยนะครับทำงานตัวกรอบสี่เหลี่ยมอันนี้ก็คือกรอบสี่เหลี่ยมตัวนี้หมายถึงอะไรลูกสี่เหลี่ยมผืนผ้าหมายถึงอะไรการอะไร การปฏิบัติงานเมื่อกี้ลูกอันเมื่อกี้นะครับการปฏิบัติงานสี่เหลี่ยมผืนผ้าแสดงถึงการปฏิบัติงานสี่เหลี่ยมแต่มีมุมใช่ไหมสี่เหลี่ยมมีมุมนะครับหมายถึงการปฏิบัติงานแต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมแบบไม่มีมุมนะครับหมายถึงการเริ่มต้นหรือจบการทำงานนะครับโอเคนะเขาบอกว่าให้ไปประตูที่หน้าโรงเรียนนะครับต่อไปก็เดินตรงถูกไหมลูกต่อไปก็ต้องมีลูกศรนะสังเกตไหม อืมต้องมีลูกศรที่ทางการไหลข้อมูลครับให้ไหลจากบนลงอะไรลูกเรียกว่าจากบนลงอะไร บนลงล่างนะครับเป็นขั้นตอนถูกไหมเป็นขั้นตอนเหมือนเมื่อกี้เลยคือเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าถูกครับนี่แต่ในนี้เขาแสดงในรูปแบบของผังงานนะครับผังงานนะครับผังงานแบบใช้สัญอะไรลูก แบบใช้สัญลักษณ์นะครับแบบใช้สัญลักษณ์นะครับอ่าไปหน้าประตูโรงเรียนเดินตรงไปจนถึงอาคารสามเลี้ยวซ้ายเดินตรงไปจนถึงอาคารห้าจากนั้นก็เลี้ยวขวาจากนั้นก็เดินตรงไปอาคารเจ็ดถูกไหมครับเหมือนอันเมื่อกี้เลยจากนั้นก็เดินทางเข้าไปใต้อาคารจากนั้นก็ถึงโรงอาหารเรียบร้อยนะครับโอเคนะจากนั้นพอการปฏิบัติงานเสร็จแล้วสุดท้ายต้องมีอะไรเสมอลูก ต้องมีการจบถูกไหมลูกต้องมีการจบการทำงานโดยใช้สัญลักษณ์เหมือนกับการเริ่มอะไรลูก การเริ่มต้นนะครับการเริ่มต้นกับจบการทำงานนะครับต้องมีทุกครั้งนะนะครับเนาะ จบเนี่ยจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมไม่ได้นะนักเรียนจะเป็นสี่เหลี่ยมไม่ได้นะครับต้องเป็นสี่เหลี่ยมแบบมีมุมแบบนี้นะครับแบบคล้ายๆวงรีเนาะโอเค อ่ะเขาบอกว่าอันนี้เขาบอกว่าอ่านตรงนี้นิดนึงนะครับปัญหาบางปัญหาเนี่ยอาจเขียนอัลกอริทึมเพื่อให้เห็นการทำงานทั้งหมด และแต่ละขั้นตอนอาจมีการเขียนการทำงานย่อยๆได้เช่นกันอ่ามันเป็นยังไงนะครับมาดูตรงนี้ซิ ตัวอย่างที่สองนะครับการทำความสะอาดห้องเรียนอ่าดูสังเกตดูโอ้โหมันเริ่มมีรูปร่างอะไรแปลกๆแล้วเห็นไหมอ่า ห้องเรียนที่ใช้สำหรับเรียนหรือทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย เป็นพื้นที่ทำไมลูกที่เราต้องใช้พื้นที่ร่วมกันใช่ไหมลูกดังนั้นสังเกตไหมว่าก่อนกลับบ้านครูเขาจะบอกว่าอะไรก่อนเสมอให้เราทำ เวรถูกไหมลูกก่อนกลับบ้านเราต้องช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนถูกไหมครับ นี่ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งใช่ไหมลูกที่เราต้องทำทุกวันใช่ไหมอ่ะต่อมานะครับการทำความสะอาดห้องเรียนเนี่ยก็สามารถเขียนเป็นผังงานได้เช่นกันนะครับเนาะดังตัวอย่างต่อไปนี้นะครับผังงานแบบใช้สัญลักษณ์นะครับก็เหมือนเดิมครับก็ต้องมีการเริ่มอะไรลูก เริ่มต้นนะครับแล้วก็มีลูกศรชี้ลงมาแบบนี้แสดงทิศทางการไหลของข้อมูลนะครับว่าให้ทำงานจากข้างบนลงมาโอเคไหมอ่าสังเกตเห็นไหมครับเป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวแล้วเห็นไหมครับสี่เหลี่ยมรูปว่าวแสดงถึงแสดงอะไรหมายถึงอะไรแสดงถึงการทำงานแบบอะไรลูกมีเงื่อนอะไร เนี่ยมีเงื่อนไขถูกไหม อ่าแบบมีเงื่อนไขหรือการตัดสินใจนะครับว่าจะทำหรือ ไม่ทำนะครับอ่าเรามาดูตัวอย่าง กลับไปดูตัวอย่างนะครับ อ่าอย่างเช่นเริ่มต้นมานะครับห้องเรียนสะอาดเป็นระเบียบนะครับห้องเรียนสะอาดเป็นระเบียบเขาเขียนลงไปในสี่เหลี่ยมผืนอ่าสี่เหลี่ยมรูปว่าวอันนี้ใช่ไหมว่าห้องเรียนสะอาดเป็นระเบียบจริง ไหนมีลูกศรออกมาจริง แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งใช่ไหมครับด้านขวามือก็คือไม่ จริงถูกไหมหมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่า ห้องเรียนสะอาดเป็นระเบียบจริงถ้าห้องเรียนสะอาดจริงนะครับก็ให้ทำไมลูกมาหา จุดเชื่อมต่อใช่ไหมวงกลมตัวนี้สีชมพูตรงนี้สังเกตไหมวงกลมตรงนี้หมายถึงจุดเชื่อมอะไร จุดเชื่อมต่อหมายความว่ามันมีมากกว่าอะไรลูกมากกว่าหนึ่งเส้นใช่ไหมสังเกตว่าถ้าห้องเรียนทำไมลูกสะอาดก็มาหาตรงนี้แต่ถ้าห้องเรียนไม่สะอาดทำไมลูกต้องทำไม ชี้ลงมาให้ทำอะไร ถ้าห้องเรียนไม่สะอาดต้องชี้ให้ทำอะไร ทำความสะอาดห้องเรียนหน่อยเมื่อห้องเรียนเมื่อทำความสะอาดห้องเรียนเสร็จแล้วก็มาหาอะไร จุดเชื่อมต่อถูกไหมครับจุดเชื่อมต่อแบบเหมือนจริงถูกไหมลูก เหมือน ถ้าจริงก็คือมาหาจุดเชื่อมต่อเลยแต่ถ้าไม่จริงก็ต้องทำความสะอาดห้องเรียนก่อนแล้วถึงจะมาหาจุดเชื่อม ต่อถูกไหมครับจากนั้นจากจุดเชื่อมต่อเสร็จก็ชี้ลงมาก็คือเดินทางกลับ บ้านเห็นไหมว่ามันมีการตัดสินใจเกิดขึ้นถูกไหมลูกมันมีเงื่อนไขเกิดขึ้นอย่างเช่นเงื่อนไขถ้าห้องเรียนสะอาดจริงก็คือเดินทางกลับบ้านได้เลยแต่ถ้าห้องเรียนสะอาด เอ้ยแต่ห้องเรียนไม่สะอาดก็คือไม่จริงใช่ไหมก็ให้นักเรียนทำไมลูกทำอะไรก่อนทำความสะอาดห้องเรียนแล้วค่อยทำไมเดินทางกลับ บ้านนะครับจุดเชื่อมต่อดังนั้นจุดเชื่อมต่อนั้นแสดงหมายถึงแสดงถึงการอะไรลูกเออแสดงถึงจุดที่มาเชื่อมต่อใช่ไหมลูกถ้าไม่มีจุดเชื่อมต่อตรงนี้นะครับการทำงานจะไม่สมบูรณ์นะครับจะไม่สามารถเดินทางกลับบ้านได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีจุดเชื่อมนะลูกไม่มีจุดเชื่อมระหว่างความจริงกับ ไม่จริงถูกไหมลูกเข้าใจหรือยังแต่ถ้ามันจริงอย่างเดียวเนี่ยสามารถไม่มีจุดเชื่อมต่อก็ได้ก็คือถ้าจริง นะครับก็คือให้เดินทางกลับบ้านได้เลยนะครับเนาะโอเคจากนั้นก็ไม่ลูกจบการทำงานนะครับจบการทำงาน โอเคนะ อันนี้เขาเรียกว่าการผังงานอะไรลูกผังงานแบบใช้อะไรสัญอะไร ผังงานแบบใช้สัญลักษณ์ถูกไหมลูกแบบใช้สัญลักษณ์ถูกไหมอ่ะเรามาดูด้านขวามือนะครับผังงานขั้นตอนทำความสะอาดห้องเรียน อ่ะเหมือนอันนี้เลย นะครับแต่แค่ไม่มีอะไรลูก ไม่มีเงื่อนไขว่าจริงหรือไม่จริงใช่ไหมอ่ะเรามาดูนะครับเริ่มต้นนะครับเริ่มต้น ลบกระดานถูกไหมลบกระดานความความสะอาดพื้นหรือกวาดพื้นครับจัดโต๊ะเก้าอี้นะครับสุดท้ายคือนำขยะไป ทิ้งแล้วก็จบการทำงานเห็นไหมว่ามันไม่มีอะไรลูกเงื่อนไขเลยใช่ไหมว่า ห้องเรียนสะอาดจริงหรือไม่จริงอะไรไม่มีเลยนะคือถึงมาก็คือลบกระดานความสะอาดจัดโต๊ะเก้าอี้แล้วก็นำขยะไปทิ้งนะครับเขาเรียกว่าอะไรลูกขั้นตอนทำความสะอาดห้องเรียนนะครับแต่ อันด้านซ้ายมือเขาเรียกว่าอะไรลูกเงื่อนไขการทำความสะอาดห้องเรียนดังนั้นการที่ห้องเรียนจะสะอาดได้เนี่ยเราสามารถเขียนได้หลายวิธีไหมเออเห็นไหมลูกว่าสามารถเขียนได้หลายวิธีนะถูกไหมจะเขียนแบบมีเงื่อนไขก็ได้หรือเขียนแบบขั้นตอนก็ได้นะครับโอเค เขียนได้หลายแบบนะอ่ะลองอ่านนิดนี้นิดตรงนี้นิดหน่อยนะครับเนาะ จากผังงานนะครับเป็นการเขียนขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยผังงานแรกนะครับจะแสดง ให้เห็นถึงแนวทางการแก้ปัญหาก่อนว่าจะ กลับบ้านต้องพิจารณาก่อนว่าห้องเรียนสะอาดหรือยังนะครับถ้าจริงก็เดินทางกลับบ้านได้แต่ถ้าไม่จริงทำไมลูก ก็ไม่สามารถเดินทางกลับบ้านได้ต้องทำอะไรก่อนต้องทำความสะอาดก่อน นะครับสำหรับกระดานด้านขวามือนะครับด้านขวามือนะครับ ขั้นตอนการทำความสะอาดเนี่ยนั้นนะอาจจะมีขั้นตอนที่ย่อยๆนะครับเช่นลบกระดานทำความสะอาดพื้นแล้วจึงจัดโต๊ะให้เป็นระเบียบจากนั้นก็นำขยะไปทิ้งถูกไหมเนี่ยเห็นไหมลูกมันเป็นขั้นตอนเลย เห็นไหม อะไรอย่างอันนี้แบบมีเงื่อนไขไม่จริงหรือจริงจริงหรือไม่จริงเขาเรียกแบบมีเงื่อนไข นะครับ ถ้าเป็นขั้นตอนก็จะเป็นลำดับเลยลูกหนึ่งสองสามสี่ทำเป็นเลยหนึ่งสองสามสี่ลบกระดานกวาดพื้นจัดโต๊ะแล้วก็เอาขยะทิ้งเขาเรียกว่าเป็นขั้นตอนนะครับ โอเคนะ อ่ะแล้วมีอยู่นิดหนึ่งนะครับสำหรับ ลำดับขั้นตอนการทำงานนั้นเป็นปัญหา อย่างหนึ่งครับอาจจะสลับขั้นตอนได้ บางอย่างก็สลับขั้นตอนได้แต่ปัญหา บางอย่างทำไมลูกถ้าสลับขั้นตอนแล้วเนี่ยอาจจะทำให้ปัญหานั้นทำไมลูกเกิดขึ้นได้อย่างเช่น ลบกระดานทำความสะอาดพื้นจัดโต๊ะเก้าอี้นำขยะไปทิ้งเนี่ยสมมติ เรานำขยะไปทิ้งก่อนเป็นอันดับแรก แล้วเราก็ค่อยมากวาดพื้น ถูกไหมลูกจัดโต๊ะเก้าอี้แล้วก็ลบกระดานนักเรียนคิดว่ามันแปลกๆไหมสมมติว่าเรากวาดพื้นเสร็จ แล้วเราเราก็ต้องเอาอะไรไปทิ้งที่ถังขยะอีกลูกถ้าเรา ถ้าเรากวาดพื้นเสร็จเราก็ต้องเอานำเศษใช่ไหมลูกนำเศษกระดาษเศษขยะเศษยางลบเศษดินสอของเพื่อนเนี่ยไปทิ้งลงถังขยะถูกไหมดังนั้นขยะก็จะกลับมามีอีกไหมลูกเออมันก็กลับมามีอีกถูกไหมดังนั้น เราจะทิ้งขยะ ไปอยู่อันแรกนี่เหมาะสมไหมเออมันก็ไม่ค่อยเหมาะถูกไหมครับดังนั้นบางปัญหาเนี่ยก็ไม่อาจจะทำให้ลูกจะสลับขั้นตอนได้ถูกไหมหรือบางปัญหาก็อาจจะสามารถสลับขั้นตอนได้นะครับเนาะนี่ครูบอกให้รู้ไว้นะครับ โอเค การใช้หลักการแก้ปัญหาเนี่ยแล้วนำมาทำเป็นขั้นตอน หรืออัลกอริทึมนั้นเนี่ยผู้แก้ปัญหาเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจกับปัญหานะลูกแล้วเลือกวิธีการที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งปัญหาเดียวกันอาจมีวิธีการแก้ได้หลายวิธีนะครับการใช้หลักการแก้ปัญหามีประโยชน์ดังนี้นะครับเนาะก็คือหนึ่งฝึกการคิดอย่างเป็นระบบนะครับเป็นระบบนะครับเป็นขั้นเป็นตอนถูกไหมสองฝึกการหาคำตอบอย่างมีเหตุผลเอ๊ะทำไมเราต้องเอาอันนี้ก่อนเอ๊ะทำไมต้อง เอาอันนี้ไว้อันสุดท้ายถูกไหมสามนะครับฝึกให้เห็นแนวทางการแก้ปัญหาได้อย่าง ชัดเจนถูกไหมเราเขียนแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาเป็นขั้นเป็นตอนถูกไหมลูกเป็นข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ลูกนี้ว่ามันชัดเจนไหมชัดเจนใครมาดูก็จะเข้าใจเหมือนที่เราเขียนถูกไหมเหมือนที่เราอธิบายให้ ในที่เป็นแผนผังถูกไหมครับก็จะมาอ่านได้เข้าใจเหมือนเราถูกไหม อ่าต่อไปนะครับเนื้อหาวันนี้ไอ้กิจกรรมวันนี้นะครับคือกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง ครับการแก้ปัญหาด้วยอัลกอริทึมนะครับเนาะอ่ะข้อหนึ่งใหญ่นะครับนักเรียนเรียงลำดับกิจกรรมที่กำหนดพร้อมอธิบายเหตุผลของการเรียงลำดับนะครับอ่ะอย่างแรกเขาให้อะไรมาลูกบัตรคำอันแรกการรับประทานอาหารแปรงฟันไปโรงเรียนอาบน้ำจัดหนังสือใส่กระเป๋าแล้วก็แต่งตัวนะครับเนาะครูให้นักเรียนทำไมลูกเรียงลำดับนะเรียงลำดับนะครับว่าเราจะทำอันไหนก่อนอันไหนอันดับสองอันไหนอันดับสามนะครับอ่ะลองไปทำดูนะครับจากนั้นก็อย่าลืมบอกไอ้ลูกบอกเหตุผลมาด้วยว่าทำไมเราต้องเลือกลำดับไอ้กิจกรรมนี้เป็นลำดับที่หนึ่งนะครับเนาะทำไมเราถึงเลือกสมมุตินะครับกิจกรรมอาบน้ำเป็นลำดับที่หนึ่งทำไมเราถึงเลือกกิจกรรมแปรงฟันเป็นลำดับที่หนึ่งทำไมเราถึงเลือกไปโรงเรียนเป็นลำดับสุดท้ายอ่าอันนี้ครูให้นักเรียนไปทำมานะครับบอกเหตุผลของมันด้วยนะครับเนาะจากนั้นพอเขียนเสร็จแล้วในตารางเสร็จแล้วก็มาตอบคำถามอีกสองข้อนะครับเขาก็ถามว่าจากลำดับการแก้ปัญหาเนี่ยนักเรียนจะเขียนแผนผังได้อย่างไรโอ้เมื่อนักเรียนเขียนตอบอันนี้เสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็ต้องมาเขียนแผนผังให้ครูดูว่านักเรียนสามารถเขียนแผนผังได้ยังไงนะครับก็คือแบบนี้เลยนะครับเขียนเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับแผนผังแบบนี้โอเคนะนะครับอืมอ่าต่อไปข้อสองนะครับจากลำดับการแก้ปัญหาเนี่ยนักเรียนคิดว่าขั้นตอนใดสามารถสลับได้เพราะเหตุใดอ่าเขาถามว่าเมื่อเรียนเขียนเสร็จแล้วเนาะเขาก็ถามอีกว่านักเรียนคิดว่าไอ้ขั้นตอนหนึ่งถึงหกเนี่ยขั้นตอนไหนสามารถสลับกันได้สลับตำแหน่งกันได้อ่าแล้วก็พร้อมบอกเหตุผลว่าเพราะเหตุใดนะครับอย่าลืมนะเลือกมานะครับให้นักเรียนเลือกว่าขั้นตอนไหนสามารถสลับขั้นตอนกันได้สามารถทำก่อนอันนี้หลังได้หรือทำอันนี้หลังได้ทำอันนี้ก่อนได้นะครับแล้วก็บอกบอกเหตุผลมันมานะครับเนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับกิจกรรมมีแค่นี้นะครับเนาะใครไม่สะดวกปริ้นนะครับก็ไม่ต้องปริ้นก็ได้นะครับทำลงสมุดเลยตอบลงในสมุดเลยนะครับเขียนตารางลงในสมุดเลยนะครับเขียนหัวข้อให้ครูด้วยนะครับกิจกรรม หนึ่งจุดสอง การแก้ปัญหาด้วยอัลกอริทึมนะครับเขียนตารางตารางออกมานะครับแล้วก็ตอบใส่เอากิจกรรมใส่ลงไปเลยนะครับจากนั้นก็มาตอบคำถามข้างล่างเนาะเขียนโจทย์ด้วยนะครับเขียนโจทย์ด้วยนะครับตอบคำถามสองข้อนะครับตอบคำถามสองข้อนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับวิชาวิทยาการคำนวณก็มีแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับผู้ปกครองนะครับที่ ช่วยนะครับในการเรียนการสอนของนักเรียนนะครับ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับ ก็อยากให้ดูแลตัวเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ